ในการเปลี่ยนแคมนะครับเวฟร้อย บี หนึ่ง นะครับ ลูกเดิมนะฮะ เห็นไหมนี่ เบาวิวเลย sks โดยตั้มบางพลี
ติดลูกปืนใช่ไหม
อืม เกาะเลย อ่ะดูหน่อยสิ ความแตกต่าง
มันแตกต่างมันอ้วนกว่าสูงกว่านิดหนึ่ง อ้วนกว่า ทำจนมันบิดคนละอย่างเลยเนาะ
อ่า
เบาเบาเบา
พอ อืม
มันไปคนละเหลี่ยม
อืม